สวัสดีครับประคุบเดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมบินบาระยองจะพามาดูน้องbigนะครับที่หนัก เก้าสิบสามกิโลนะครับเริ่มต้นฝึกท่า full planche หรือว่าขนานพื้นขาลอยด้วยท่าหกกบขาลอยนะครับแบบในคลิปเลย ตอนนี้แกก็ฝึกท่า tuck planche หรือว่าหกกบขาลอยเนี่ยขาเริ่มลอยแล้วนะครับผมน้องเขาก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวเองน้อยอยู่นะว่าคลิปที่เขาส่งมาเนี่ยคือมันยังมีความแข็งแรงไม่พอพี่ผมทำไม่ไหวเก่งไม่นานเลย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับแค่พื้นฐานน้องเก่งลอยได้แค่นี้นะครับแบบเก่งลอยได้แค่ตามคลิปเนี่ยมันก็เหมาะสมกับพื้นฐานของตัวของน้องเองแล้วนะครับก็คือด้วยน้ำหนักตัวด้วยพื้นฐานที่เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานนะคือแกฝึกน้องเขาฝึกกับผมมาได้ไม่นานนะครับแล้วก็เพิ่งจะผ่านพื้นฐานมาเพราะคือไอ้ผ่านพื้นฐานนี่ก็คือมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับพอน้องเขามีความแข็งแรงมากขึ้น ผมก็จัดพื้นฐานท่ายากที่น้องเขาชอบที่น้องเขาอยากฝึกนะครับให้น้องเขาไล่ฝึกเลย ซึ่งตอนนี้นะครับน้องก็มีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วนะครับเราก็เอามาดูเอามาให้ดูพัฒนาการในการฝึกท่า tuck planche ของน้องbigที่หนัก เก้าสิบสามกิโลนะคือจะน้ำหนักเยอะน้ำหนักน้อยนะครับขอให้คุณมีพื้นฐานความแข็งแรงมากพอในการรับน้ำหนักตัวเองนะครับคุณก็สามารถฝึกท่าต่างๆนะครับคือฝึกพื้นฐานของท่าต่างๆได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเราจะทำไหวเราจะทำไม่ไหวนะครับทุกคนจะมีพื้นฐานความแข็งแรงของตัวเองนะครับถ้าคุณได้ผ่านตารางพื้นฐานหรือว่าตารางปูพื้นฐานร่างกาย ปูความแข็งแรงของร่างกายมาแล้วนะครับคุณจะฝึกท่ายากต่างๆนะครับได้ปลอดภัยและง่ายขึ้นเหมือนน้องbigนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปส่วนหนึ่งนะครับของการฝึกหรือว่าบรรยากาศการฝึก tuck planche หรือว่าเริ่มต้นฝึกขนานพื้นขาลอยของน้องbigที่หนักถึง เก้าสิบสามกิโลนะครับพอหัวไหล่ข้อต่อแขนนะครับสะบักหลังเริ่มมีความแข็งแรงมากขึ้นจากความแข็งแรงมากขึ้นนะครับจากการฝึกท่าพื้นฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิดพื้นหรือว่า dip บาร์คู่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการฝึกปูพื้นฐานใน weight เริ่มต้นนะครับของน้องbigจนปัจจุบันนะครับน้องbigก็มีการพัฒนาการฝึกจนเริ่มทางจนเริ่มฝึก tuck planche ได้แล้วนะครับเหมือนในคลิปเลยก่อการฝึกที่สูงนะครับบนประตูแบบนี้นะครับคือขาเราจะไม่ติดพื้นนะคือเราจะฝึกเก่งฝึกโฟกัสท่านะครับได้นานกว่านะครับใน weight เริ่มต้นก็สามารถปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้าเราฝึกกับพื้นแบบนี้นะครับเราจะรู้สึกว่าขาเรามันติดพื้นนะเราจะออกแรงกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าออกแรงการฝึกนะครับมากกว่าเดิม ก็คือจะเป็นการเพิ่มความเข้มข้นนะครับตัวตารางฝึกโอเคยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้หรือว่าลองไปเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกฝนดูนะครับสำหรับน้องbigนะครับก็น้องbigทำได้นะผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถเริ่มต้นที่จะฝึกกีฬา street workout ได้นะครับผม